อยากจุดจุดจุดอ่านอะไรดี วันนี้จะมาป้ายยา สิบห้า อยากจาก ยี่สิบแปด เล่มที่พลอยอ่านไปแล้วในครึ่งปีนี้ค่ะ จริงๆก็คืออยากจะทำ mid year wrap up นั่นแหละค่ะทุกคน แต่ว่าก็เอออยากจะแบบใส่กิมมิคความบันเทิง เข้าไปเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมาด้วยคอนเซปต์ของการจัดหมวดหมู่หนังสือที่อ่านไปแล้วในครึ่งปีแรกเนี่ย ด้วยคอนเซปต์ที่ว่าอยากจุดๆๆอ่านอะไรดี ซึ่งอันนี้ก็จะ grouping ตามความรู้สึกของตัวเองล้วนๆเลยนะคะ อ่านแล้วได้ความรู้สึกอะไรมาเนี่ย ก็จะเอามาป้ายยากันเผื่อว่าเออมีใครอยากจะแบบไปตามหาหนังสือมาอ่านกันบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือว่าขอ disclaimer ไว้ก่อนเลยว่าสิ่งนี้ทำไปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคน แล้วก็มาจากประสบการณ์ส่วนตัวล้วนๆเลย คือพลอยอยากก็เชื่อว่าแต่ละคนเวลาที่อ่านหนังสือแม้ว่าจะเป็นหนังสือเล่มเดียวกันเนาะ ก็จะได้สิ่งที่เราแบบรู้สึก เออ หรือว่าสิ่งที่เราได้ key takeaway จากหนังสืออะ ก็จะไม่เหมือนกันแตกต่างกันไป อันเนี้ยวันนี้ก็จะเป็นการเอาหนังสือเนี่ยมา grouping ตามความรู้สึก แล้วก็ตามสิ่งที่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของเราที่เราได้จากการอ่านแต่ละเล่มนะคะ แล้วอีกอย่างก็เป็นการกรุ๊ปตามหนังสือที่พลอยอ่านในช่วงครึ่งปีแรก ทั้งหมดไม่ได้เกิดจากแบบเอ้ยหนังสือที่ได้รู้จักบนโลกใบนี้ หรือว่าหนังสือที่เคยอ่านมาทั้งหมดอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจัดหมวดหมู่ด้วยการที่บอกว่าเฮ้ยอยากจุดๆๆอ่านอะไรดี แล้วเอาบรรทัดฐานจากแบบหนังสือทั้งหมดบนโลกใบนี้ เออจริงๆมันก็คงจะมีอะไรที่อยากจะนำเสนอหรือว่าแนะนำ มากกว่านี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เอาสนุกๆเนาะจากสิ่งที่เราได้อ่านในครึ่งปีนี้ละกันค่ะ มาเริ่มที่อยากที่หนึ่งค่ะ อยากมีความสุขง่ายๆอ่าน สองเล่มนี้เลย วะบิ ซะบิค่ะ กับสู่จุดสูงสุดของชีวิตกับพีระมิดสามสุขนะคะ ก็สองเล่มนี้เป็นเล่มที่ คือถ้าเกิดว่าเป็นเล่มพีระมิดอันนี้ค่ะ ก็จะพูดถึงเรื่องของความสุขที่เราอิงจากฮอร์โมนสามตัวเนาะ เซโรโทนิน ออกซิโทซิน แล้วก็โดพามีนนะคะ เป็นการเข้าใจความสุขที่เกิดขึ้นจากฮอร์โมน เป็น framework ของฮอร์โมนทั้งสามแบบนี้นะคะ มาเล่าว่าเออความสุขแต่ละแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ย เราก็จะเห็นว่าวิธีการที่ เราจะสามารถมีความสุขแบบ ได้เลย ไม่ได้ยากอะไรเงี้ย ทำยังไง ส่วนเล่มนี้นะคะ วาบิซาบิ ก็คือเป็นปรัชญาของญี่ปุ่นนะคะ ที่ทำให้พลอยเองอะเข้าใจ การใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย การอยู่กับธรรมชาติ แล้วมันก็จะทำให้เราอะมองเห็นความสุขเล็กๆน้อยๆ ที่เป็นเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ แล้วก็ appreciate ชีวิตได้ง่ายขึ้นด้วย ทุกอย่างไม่ได้มี สิ่งที่เรียกว่าความ perfect ความสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเราก็จะโอบกอดแล้วก็รักในความไม่สมบูรณ์นี้ได้ยังไง ซึ่งถ้าเราทำจุดนั้นได้อะความสุขมันก็จะเกิดขึ้นง่ายมากเลยค่ะ ต่อไปก็คือ อยาก productive อ่านอะไรดี คือจริงๆปีนี้ก็มีหลายเล่มเลยที่อ่านเกี่ยวกับสาย productive นะคะ มีทั้งการฟัง audio book ด้วย แล้วก็อ่านหนังสือเป็นเล่มด้วย อย่างหนังสือเล่มเนี่ยค่ะ ก็จะมี สอง เล่มนี้นะคะ Hyper Focus กับ Building a Second Brain อย่างตัว Hyper Focus เนี่ยค่ะ มันจะช่วยทำให้เรามี productivity ที่ดีขึ้นได้ยังไง ก็คือว่าการที่เราอ่ะมีโฟกัสกับอะไรมากๆ จดจ่ออยู่กับอะไรมากๆเนี่ย แล้วก็ go ไปกับ flow ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้เราใช้เวลาได้น้อยลง เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เรามี productivity ที่ดีขึ้น แล้วเขาก็จะพูดถึงพวกแบบ distraction ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ในแบบเวลาที่เราพยายามที่อยากจะโฟกัสกับงานอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็วิธีในการจัดการเอ่อ distraction เหล่านั้น หรือสิ่งที่มาแบบกวนใจระหว่างที่แบบเราทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เป็นหนังสือ how to เล่มนึงค่ะ ที่ทำให้เราเนี่ยได้มีเทคนิคในการที่จะมีสมาธิในการจดจ่อทำอะไรได้ดีมากขึ้น ส่วน Building a Second Brain นะคะ ก็เป็นหนังสือที่พลอยชอบ แล้วก็ค่อนข้างที่จะทำให้เรามี system และการเออในการจัดการในชีวิตนะคะว่าเอ่อเวลาที่เรารับ input เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย มันมากมายเลยเนาะ แล้วก็มีหลายเรื่องที่เราสนใจในชีวิต เวลาที่ information มันโหลดมากๆอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเก็บมันยังไง หยิบมันมาใช้เมื่อไหร่ ได้ยังไง แบบมีประสิทธิภาพเนาะ เพราะฉะนั้นการอ่านเล่มนี้ Building a Second Brain ก็จะทำให้เราได้มี system ในการช่วยจัดการระบบระเบียบเออสิ่งที่เราเอาเป็น input เข้าไปเหมือนกับเป็นการสร้างสมองที่สองของเรา ส่วนอีกสองเล่มนะคะ ก็คือพลอยฟังเป็น audio book ค่ะ The Bullet Journal ค่ะ ก็เป็นหนังสือที่ทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจ methodology ของการเขียน Bullet Journal เนาะแม้ว่าเราอาจจะทำบูโจมาแบบหลายปีมากแล้วนะคะ แต่ว่าการได้อ่านเล่มนี้มันก็ช่วยทำให้เราแบบ refresh ถึงคอนเซปต์แล้วก็เข้าใจที่มาที่ไปของ Bullet Journal Method มากขึ้นนะคะ หลักๆก็คือทำให้เราเนี่ยได้มีชีวิตหรือได้ใช้ชีวิตแบบ intentional life มากขึ้น หลักๆที่พลอยจับได้ สาม ตัวของสิ่งที่ทำให้ Bullet Journal เนี่ยมันเป็น system หนึ่งที่ทำให้จัดการชีวิตเราได้ดีก็คือว่า หนึ่ง มัน purposeful เออมันทำให้เราเห็นว่าอะไรที่เป็นจุดหมายในชีวิตเราเนาะ อันที่สองก็คือ meaningful มันทำให้เราเห็นว่าอะไรที่มันเป็นคุณค่าในชีวิตของเราอะไรเงี้ย มีความหมายที่เราอยากจะทำแล้วก็อยากจะ ให้ความสำคัญกับมัน ก็จะเป็นสิ่งที่ควรจะหยิบขึ้นมาอยู่เป็น priority แรกๆของการทำบูโจใช่ไหมคะ อีกอันนึงก็คือ mindfulness นะคะ มันก็ทำให้เราตระหนักรู้เนาะถึงปัจจุบันว่า เออ เรากำลังทำอะไรอยู่ เรากำลังให้คุณค่าแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรอยู่ อีกเล่มหนึ่งก็คือ Eat That Frog ค่ะ ก็เป็นหนังสือแบบ เอ่อ สาย productivity ที่แบบเป็นตำนานมากๆเลยเนาะ ก็มีโอกาส เพิ่งจะมีโอกาสได้ฟังเป็น audio book นะคะ ก็เป็นเทคนิคการทำให้เราจัดการเวลาได้ดีขึ้นเนาะ จัดการสิ่งที่จะต้องทำได้ได้ดีขึ้น หลักๆเท่าที่พลอยจำได้ก็คือว่าเป็นเทคนิคที่เขาบอกว่า คือจริงๆก็มีหลายเทคนิคนะ เออ แต่อย่าง Eat That Frog เนี่ยก็คือสิ่งที่เราตื่นมาแล้วเราจะทำอะไรเป็นอันดับแรก เหมือนกับสิ่งนั้นคือกบอะ อ่ะ ให้กินกบตัวนั้นซะ ก็คือเป็นเรื่องที่ยากเนาะ เรื่องที่แบบ challenge ของแต่ละวันอะไรเงี้ย ก็เริ่มทำสิ่งนั้นไปก่อนเลย เพราะจริงๆส่วนตัวเราเองก็รู้สึกว่า เออ ถ้าเกิดว่าเราทำเรื่องที่แบบเรารู้สึกว่ามันท้าทายที่สุดของวันนี้แล้วเนี่ย ไปก่อนเป็นอันดับแรกเนี่ย หนึ่งคือพอเราทำได้ achieve มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เออ เรามี small win อะไรบางอย่างในวันนี้แล้วเนาะ แล้วก็การที่เราได้ทำมันให้จบๆไปตั้งแต่แรก ตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ต้องทำให้เรามานั่งพะวงในระหว่างวันว่าแบบ เออ อันนี้เราจะทำมันเมื่อไหร่ เราจะทำมันยังไงอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็จะได้ตัดความกังวลเวลาที่เราทำอย่างอื่นอยู่ไปด้วย อยากต่อมาก็คือ อยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเงินค่ะ เออ ถ้าเกิดว่าแบบ เอ้ย ใครอะอยากจะกำลังมองหาวิธีการจัดการ mindset เกี่ยวกับเรื่องเงินทองของตัวเองเนาะ วิธีการจัดการเงิน การใช้เงินอะไรอย่างเงี้ย ก็มีแนะนำนะคะ จากหนังสือที่พลอยอ่านในปีนี้เนี่ย อ่านไป สองเล่มที่เป็น non fiction แล้วก็อีกเล่มหนึ่งที่เป็น fiction ที่เกี่ยวข้องกับการเงินค่ะ เล่มแรกเนี่ย จริงๆก็คือเป็นการฟังมากกว่า เออ เล่มแรกคือ The Secret of Money เข้าใจว่าเป็นซีรีส์เดียวกันกับของ The Secret นะ มันก็แน่นอนว่ามันจะพูดถึงเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดด้วยนะคะ แล้วก็แต่หลักๆสิ่งที่พลอยได้จากหนังสือเล่มนี้มันคือเรื่องของการที่เราอะรู้สึกมี gratitude อะ เออ เรารู้สึกขอบคุณ อ่า กับเงิน ไม่ว่าจะเป็นขอบคุณที่เราได้จ่ายเงินออกไปเพื่อได้อะไรบางอย่างดีๆกลับมา เออ แบบให้ ให้ตัวเองรู้สึกจงเหมือนประมาณว่าจงรู้สึกดีเมื่อได้จ่าย ได้จ่ายเงินอะไรออกไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่จะทำให้เรารู้สึกดีได้เนาะ เออ เราก็คงจะต้องแบบผ่านการคิดมาแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าการใช้จ่ายไปเนี่ยเขาก็พูดถึง desire กับ need เออ มันไม่เหมือนกันเนาะ การมี need เหมือนมันจะเต็มไปด้วยแบบความกลัว negative feeling อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเรามีความปรารถนาหรือว่า desire เนี่ย มันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกขอบคุณ เออ กับสิ่งที่เราได้จ่ายไปเพื่อให้ได้สมปรารถนาอันนี้อะไรเงี้ย ส่วนอีกเล่มหนึ่งนะคะ ก็เป็นเล่มที่พลอยฟังมาจาก audio book เหมือนกันค่ะ ชื่อว่า Happy Money ค่ะ คนเขียนเนี่ยเป็นชาวญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีการแฝงปรัชญาเกี่ยวกับเงินทองที่อยู่ภายใต้ความคิดของเซนด้วยนะคะ หลักๆที่พลอยได้จากเล่มนี้ก็คือการที่เราจะมีความสัมพันธ์กับเงินทองเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของมูลค่า แต่พูดถึงแบบ emotion เออ ที่เราแบบมีกับเงิน ไม่ว่าจะเป็นการ make money เนาะ การที่เราจะทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งเงินทองอะไรเงี้ย มันก็น่าจะมีความรู้สึกอยู่ในนั้นบ้าง เออ ว่าแบบเราได้ทำในสิ่งที่เรารัก ได้ทำในสิ่งที่เราเห็นว่ามันมีคุณค่าหรือว่ามีความหมาย ก็เป็น process ที่ช่วยใส่ emotion ที่ดีเข้าไปในเงินที่เราจะได้มาจากการหาเลี้ยงชีพ ส่วนในการใช้จ่ายเงินเนี่ย ให้มีความสัมพันธ์ในรูปแบบที่เราใช้ไปกับสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันมีคุณค่า มันมีความหมาย มีความจำเป็นกับชีวิตเราจริงๆ ไม่ใช่ใช้เงินแบบไม่มีสติแล้วก็ทิ้งขว้างสิ่งที่เรามีออกไป สุดท้ายก็คือการ enjoy money ค่ะ คือเหมือนกับการเข้าถึงปัจจุบันขณะ แบบว่า appreciate กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนาะ appreciate กับสิ่งที่เราได้ใช้เงินสร้างขึ้นมา หรือว่าใช้เงินแลกมันมา จริงๆมันก็ยังมีอีกหลาย mindset อีกหลาย emotion ที่เขาอธิบายถึงเกี่ยวกับตัวเราแล้วก็ความสัมพันธ์ที่จะมีกับการเงินนะคะ ก็อาจจะลองไปตามดูได้ เพราะว่าก็เป็นเล่มที่ช่วยให้เรามี mindset ที่แข็งแรงในเรื่องของการเงิน ส่วนอีกเล่มหนึ่งนะคะที่พูดถึงความสัมพันธ์กับการเงินก็คือเล่มนี้ค่ะ เบื่อแล้วทำงานอยากทะยานสู่ดวงจันทร์ เออ ก็นี้จริงๆเคยเล่าไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะคะว่าเป็นเรื่องของสาวเกาหลีที่เป็นพนักงานออฟฟิศนะคะ ที่เขาก็ลงทุนในคริปโตเพื่อที่จะเหมือนกับขยับสถานะทางการเงินของตัวเองแล้วก็สภาพความเป็นอยู่นะคะ ก็จะได้เห็นความสัมพันธ์ของตัวเอกเออทั้ง สองสาม คนนะคะในเรื่องกับเรื่องของเงิน ซึ่งมันก็จะทำให้เราได้เห็นนะว่าคนที่ชอบเงินแล้วก็มีทัศนคติที่ดีกับการเงินเนี่ย เงินก็มักจะวิ่งเข้าหาเขานะคะ ต่อไปสำหรับใครที่ อยากเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ แนะนำให้อ่าน สอง เล่มนี้นะคะ ก็คือ YouTube Formula ค่ะ เล่มนี้เป็นเล่มที่พลอยฟัง Audio Book แล้วจริงๆก็อยากจะหา Physical Book มาแบบขีดขีดเขียนเขียนเก็บไว้ด้วยนะคะ ก็จริงๆอ่ะมันสำหรับคนที่เป็นแบรนด์หรือว่าทำธุรกิจของตัวเองก็ได้นะ เขาก็จะเล่าเรื่องของการทำแบบ เอิ่ม YouTube Advertising หรือว่าการสร้างแบรนด์บน YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราว่าเหมาะกว่าสำหรับคนที่แบบอยากจะเป็น Content Creator สาย YouTube เนาะ เพราะมันก็จะทำให้เราเข้าใจถึงการทำงาน เออ ของแบบ YouTube หรือว่าอัลกอริทึมที่สำคัญเป็นแกนหลักของ YouTube อย่างเช่นว่ามันอาจจะมีคนสอนเยอะแยะแหละว่า เออ เทคนิคแบบนู้นแบบนี้จะทำให้คนคลิกคนดูเยอะแยะมากมายเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ว่าหนังสือเล่มนี้ก็จะสอนถึงแก่นแท้ใจความสำคัญของ YouTube อะค่ะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของ เอ ไอ หรือว่า Technical เลย มันคือแบบมนุษย์อะ เออ ไม่ว่าเราจะทำคอนเทนต์ออกมาแบบไหน ถ้ามันได้รับการตอบสนองจากคนดูซึ่งเป็นมนุษย์ได้ดี YouTube เขาก็จะส่งเสริมคอนเทนต์เหล่านั้นขึ้นไปเนาะ ซึ่งคุณคนนี้ที่เขียนนะคะ เขาก็จะพยายามแกะ formula ของ YouTube ออกมาว่าเออมันมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่แบบไล่มาตั้งแต่ mindset เนาะว่าเออแบบคนที่จะทำเป็นยูทูบเบอร์ควรจะมีแบบเอ่อ thinking หรือมี mindset แบบไหนไปจนถึง technical ค่ะว่าแบบเออต้องพยายามที่จะ iterate อะไรบ้าง ต้องพยายามที่จะดู metrics เรื่องอะไรบ้าง ก็จะมีแบบ list ของ key metric เลยว่าเออแบบต้องดูเรื่องไหนบ้าง และถ้าเกิดว่าใครที่แบบยังไม่เคยทำช่อง เหมือนกับเขาก็จะสอนด้วยนะ ว่าแบบวิธีการอัปโหลดอะไรเงี้ย เออ how to แบบหนึ่งศูนย์หนึ่งด้วยนะคะ ก็เป็นเล่มที่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะทำ YouTube ของตัวเองค่ะ ส่วนอีกเล่มหนึ่งนะคะ ก็เป็นเล่มที่เราเพิ่งทำคลิปไปเนาะ hundred Ways to Improve Your Writing นะคะ ช่วยทำให้เรามีทักษะการเขียนที่ดีขึ้น ซึ่งทักษะการเขียนมันก็เป็น fundamental ของการทำสคริปต์ที่ดีสำหรับการเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ก็ถ้าใครสนใจรายละเอียดของเล่มนี้ก็จะลองไปตามดูที่คลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะอ๋อจริงๆมีอีกเล่มหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าอยากจะเป็น content creator นะคะ ก็คือ Crush It ค่ะ Crush It เนี่ยเป็นหนังสือที่ทำให้เราพอจะเห็นทางเห็นวิธีของของการเป็น Content Creator ที่สามารถจะ monetize ได้ คือหนังสืออ่ะก็จะบอกว่าเออมันก็ควรที่จะเริ่มต้นจาก passion ของตัวเราเนาะแล้วก็เลือก media ที่ถูกต้องที่เหมาะกับเราอ่าว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนจะเป็น YouTube จะเป็นเอ่อ Instagram หรือว่าจะเป็นอะไร แล้วก็พยายามที่จะสร้างแฟน สร้าง community ของตัวเองนะคะ เราค่อยหา way ในการ monetize หรือสร้างรายได้จาก passion ที่เราเริ่มต้นทำมานี้ ต่อไปก็จะเป็นซีรีส์ของคนที่ อยากทำธุรกิจของตัวเองอ่านเล่มไหนดี จริงๆพลอยก็แบบมีฟัง audio book ไปหลายเล่มเหมือนกันสำหรับการทำธุรกิจนะคะ ปีนี้เนี่ยพลอยมีฟัง Entrepreneur Evolution อ่าเล่มนี้ก็ดีในการที่จะทำความเข้าใจ mindset ของการเป็นผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการในยุคใหม่อะไรเงี้ย เออ ควรจะต้องมีความคิดแบบไหน ควรจะต้องมีการ set up ระบบยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้แบบลงเทคนิคมากเนาะ ก็จะเป็นพื้นฐานเป็น fundamental นะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าได้เริ่มลงมือทำหรือกำลังจะทำแล้วเนี่ย มันก็จะมี part ของการทำ business development product development หรือการทำ marketing เข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะ มันก็จะมีเล่มหนึ่งก็คือ The Mom Test พลอยอ่านพอรู้สึกว่าแบบเออสนใจในในแนวคิดแล้วก็ในคอนเซปต์ The Mom Test เนี่ยมันสามารถเอาไป adapt กับการทำ market research ได้คำว่า Mom Test เนี่ยมันหมายความว่าเอาแบบคำถามไปถามแม่เราว่าแบบเฮ้ยกินอันนี้เราชอบไหมสมมติเป็น product ของเราเนี้ยรู้สึกว่ายังไง อร่อยไหมคำตอบของแม่ก็มักจะต้องบอกว่าดีเสมออร่อยที่สุดค่ะลูก เออใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะมี bias อยู่ ดังนั้นเขาก็จะมีวิธีการแนะนำการทำ test ที่มีประสิทธิภาพเออสำหรับการทำแบบ marketing หรือการทำ business ส่วนอีกเล่มหนึ่งก็คือเล่มนี้ Traction อันเนี้ยพลอยทั้งฟังแล้วก็ทั้งอ่าน แล้วก็จริงๆ เป็นเล่มที่ซื้อมานานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนที่ทำสตาร์ทอัพเล่มเนี้ยเป็นเล่มที่เหมาะสำหรับการทำ Marketing โดยเฉพาะออนไลน์ Marketing เนาะพูดถึงการสร้าง traction ผ่าน Channel ต่างๆ เขาก็จะไล่เลียงไปแหละว่าเออแบบ Channel ของการสร้างรายได้ หรือการเข้าถึงลูกค้าเนี่ยในโลกปัจจุบันโดยเฉพาะโลกออนไลน์เนี่ยมันมี Channel ไหนบ้าง แล้วก็วิธีการทำ framework ของการที่จะทำ Marketing ในแต่ละ Channel นะคะว่ามันจะต้อง concern ถึงเรื่องอะไรเป็นหลัก อาจจะไม่ได้แบบเป็น deep เทคนิคนะ คือถ้าเกิดใครคิดว่าอ่านแล้วเนี่ยได้คอนเซปต์และเออลองได้ experiment ไปตามหนังสือแล้ว และเห็น result แล้วว่าช่องทางไหนน่าจะเป็นช่องทางที่เหมาะกับธุรกิจเราอะค่ะ ก็อาจจะค่อยไปหาหนังสือที่ลงลึกในเชิงเทคนิคนะคะ ของแต่ละช่องทางที่เราเลือก อันนี้ก็จะทำให้เราได้เห็นภาพรวมมากกว่าเนาะ แล้วก็วิธีการ build customer ใน part แรกๆ ในช่วงแรกๆของธุรกิจนะ ต่อไปก็คือ อยากเติบโตอ่านเล่มไหนดี คือถ้าเกิดว่าจากครึ่งปีนี้นะคะ ที่พลอยอ่านมาเนี่ยพลอยรู้สึกว่าเล่มเนี้ยมันเป็นหนังสือที่ น่ารัก แล้วก็เป็นแบบ coming of age แล้วก็ทำให้เราแม้ว่าจะโตในวัยนี้ เออ ก็สะท้อนถึงการเติบโตได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็คือ เอ่อ แม่มดกิกิผจญภัย อันนี้เล่มสองนะคะ พลอยอ่านยังไม่จบแหละ แต่ว่าก็ใกล้จบแล้ว ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นหนังสือที่ทำให้เรามองเห็นว่ามนุษย์ทุกคนน่ะในแต่ละช่วงวัยเนาะที่มันจะแบบต้องมีการก้าวข้ามความเปลี่ยนแปลงของวัยตัวเองอย่างน้องกิกิเนี่ยจากแบบวัยเด็กใช่ปะไปสู่การเป็นวัยรุ่นที่โตขึ้น เริ่มเข้าสู่การที่จะมีพลังการเป็นแม่มดอะไรเงี้ย เล่มหนึ่งเราก็จะเห็นว่าน้องก็จะมีความสามารถในการขี่ไม้กวาดใช่ไหมคะ แล้วก็แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีพลังอำนาจอย่างอื่นที่แสดงออกมาให้เห็น มันก็เป็นคำถามต่อมาที่เราพยายามจะรออยู่ว่าในเล่มนี้น้องจะมีพลังพิเศษอย่างอื่นไหมนอกเหนือจากนั้น แต่ว่านอกเหนือจากการมองหาพลังพิเศษแล้วเนี่ยหนังสือก็จะสะท้อนให้เราเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงช่วงวัยของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีคำถามเกิดขึ้นเสมอแหละ ความสงสัยในตัวเองเนาะว่าแบบเอ้ยสิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันคือเป็นคุณค่าของฉันที่มีเพียงเท่านี้จริงๆหรือเปล่า หรือจริงๆความหมายของชีวิตเรามีอะไรกันแน่ที่เป็นจุดมุ่งหมายอยู่ แล้วระหว่างทางของการเติบโตเนี่ยมันก็จะเห็นว่าเราควรที่จะต้องรู้จักที่จะ enjoy ไปกับเส้นทางเหล่านั้นเนาะ การเดินทางมันก็อาจจะแบบแสนยาวไกลอะไรอย่างเงี้ย ถือซะว่าเป็นการเดินเล่นบ้างก็ได้ สนุกกับการเดินเล่นไประหว่างทางบ้างก็ได้ อืม ก็เป็นเล่มที่เรารู้สึกว่าแบบโอ้ดีอ่ะ อ่านแล้วอบอุ่นใจ เออ อ่านแล้วรู้สึกแบบได้เติบโตอีกรอบนึง <laughs> ได้มองเห็นการเติบโตอีกรอบนึง ต่อไปนะคะก็คืออยากปลอมตัวเป็นนักสืบจ้ะ อ่านอะไรดีจ๊ะ ก็คือสายสืบสวนสอบสวนก็ต้องมาใช่ไหมล่ะ แต่ว่าบอกกันเลยว่าไม่ได้เป็นคนแบบอ่านเลือดสาดมากนะคะ ก็จะค่อนข้างโคซี่มากๆเลยที่พลอยอ่านก็จะมีสองเล่มนี้ค่ะ คดีชุลมุนนักสืบเครื่องดูดฝุ่นนะคะ กับร้านซักสืบรีดแพ็คอึนโจนะคะ เล่มเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นมุมมองของตัวเอกที่กลายไปเป็นเครื่องดูดฝุ่น อ่า แล้วก็ต้องสืบคดีจากมุมมองของการเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะคะ เล่มนี้สนุก แล้วก็คนเขียนเจ๋งมากในการบรรยายให้เห็นภาพจากมุมมองของการเป็นเครื่องดูดฝุ่นน่ะ เออ มันก็จะไม่ใช่แบบมุมมองจากสายตาของคนปกติ ส่วนซักสืบรีดแพ็คอึนโจนะคะ ก็เป็นสไตล์แบบเกาหลีเบาๆอะไรอย่างเงี้ย เรื่องของนางเอกที่แบบเฟลจากการเรียนในเมืองหลวงมา แล้วก็ต้องไป ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน ซึ่งอาจจะเป็นชานเมืองนิดนึง หรืออาจจะเป็นในชนบทของเกาหลีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นั่น อยากต่อมาก็คือขำๆนะ อยากเป็นเชฟอ่านอะไร หนังสือที่ฉันอ่านแน่นอนว่าดิฉันไม่ได้อยากเป็นเชฟนะคะ เออ แต่อ่านแล้วรู้สึกว่า เออ ถ้าคนอยากเป็นเชฟอ่านเล่มนี้ก็ดีนะ ก็จะมี audiobook เล่มนึงค่ะ ที่พลอยฟัง ชื่อว่า My Chef เป็นหนังสือที่เหมือนกับเป็นบันทึกชีวิตอะมากกว่าของผู้เขียนนะคะ ที่เขาพูดถึงประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการทำอาหาร การเป็นเชฟ ตั้งแต่แบบ เด็กจนโตไปจนถึงประสบการณ์เรื่องของการเดินทางในชีวิต เออ ไปที่นู่นที่นี่ได้เจอคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ย ถือเป็นเรื่องหนึ่งที่แบบสนุกมากๆ แล้วก็ผู้เขียนน่ะก็มีหนังสือหลายเล่ม และมีอีกหลายเล่มเลยที่ถูกเกริ่นเอาไว้ในหนังสือ My Chef แล้วเราก็อยากจะไปอ่านต่อด้วยนะคะ ใครสนใจก็ลองไปตามหาอ่านหรือหาฟังกันได้ ส่วนอีกเล่มหนึ่งก็คือ ร้านอาหารเวทมนต์ของคนอยากสมหวัง ใครอยากเป็นเชฟสายแบบว่า อาหารสายมู อาหารลงเวทมนต์ อ่ะ ก็ลองไปพบปะกับคุณแม่มดในร้านอาหารเวทมนต์แห่งนี้นะคะ เพราะว่าคุณแม่มดเนี่ยก็จะทำเมนูอย่างเช่นว่า เออ อย่างใน Hot Chocolate นะคะ เขาก็มีนะ เมนู บอก มี มีสูตรบอกว่า เออ ส่วนผสมมีอะไรทำอย่างไร how to หนึ่ง สอง สาม แล้วก็คุณประโยชน์ของ Hot Hot Chocolate ก็คือว่าบรรจุรสชาติความหวานชื่นปนเผ็ดร้อนของความรัก แม้ทุรนทุรายอย่างเจ็บปวด แต่คนก็เสพติดรสหวานล้ำจนไม่อาจตัดใจจาก ขณะเดียวกันความทรมานจากความเผ็ดร้อนนั้นก็จะจบลงในสักวันหนึ่ง อ่ะ ดังนั้นก็คือใครที่อยากจะ เป็นเชฟ นะคะ ทำอาหารแม่มด ก็ลองไปดูได้นะคะ เล่มนี้ ดาร์กนิดนึง ไม่มาก แต่ว่าดราม่าค่ะ ส่วนถ้าใครอยากไปเที่ยวอียิปต์อ่าน ทัวร์คนบาปกับคำสาปฟาโรห์ค่ะ <laughs> ก็เป็นเล่มที่แบบเออม่วนๆจอยๆมาก เป็นเหมือนแบบเพื่อนมาเมาให้ฟังว่าเฮ้ยแกฉันไปอียิปต์มาเป็นยังไง ประสบการณ์การเที่ยวอียิปต์อะไรอย่างเงี้ย ก็ชอบสำนวนการเขียนของคนเขียนนะคะ สนุกแล้วก็ใช้คำได้แบบว่าสะพรึงมาก แบบคำหนึ่งคำสามารถมีความแตกต่างหลากหลาย หาคำมาได้อีกประมาณเจ็ดร้อยคำนะคะ ในการบรรยายเรื่องเดียวกัน เออ ก็สนุก ไปลองดูได้ หรือว่าถ้าใครอยากจะขนลุก ก็ไปลองหา Untitled Case คือเข้าใจว่าเป็นมีพอดแคสต์ แล้วก็เป็นรายการที่มีอยู่ใน YouTube อยู่แล้วด้วยนะคะ แต่ว่าก็คนเขียนก็คือชื่อคุณยศไหม เออ คนที่จัดรายการนั่นแหละ ก็รวบรวมคดีต่างๆนะคะ มาอยู่ในหนังสือหนึ่งเล่ม ชื่อว่า The Untitled Case เนี่ย ทีแรกเราคิดว่า Untitled Case เป็นเรื่องผี แต่พอฟังแล้วเออมันบ่ใช่เรื่องผีเด้อ เพิ่งรู้ว่ามันเป็นเรื่องคดีต่างๆ แปลกๆ อะไรเงี้ย แบบลึกลับลึกลับที่บางทีก็หาข้อสรุปไม่ได้ บอกตามตรงว่าฟังแล้วรู้สึกว่า <laughs> หยุดฟังไม่ได้เลย เออ ก็คือแบบฟังรวดเดียวจบเลยทั้งเล่ม เล่มต่อมาก็คือ ใครอยากดูดวงตัวเองจ้ะ อ่านเล่มไหนดี ถ้าอยากดูดวงตัวเองนะ ก็คือไปอ่านเล่มนี้ ที่พลอยอ่านเมื่อเดือนก่อนนะคะ ก็คือร้านกาแฟจันทร์เต็มดวง ในคืนที่จันทร์ไม่เต็มดวง ก็คือเป็นภาคสองของแมวนักพยากรณ์แห่งร้านกาแฟจันทร์เต็มดวงอะไรประมาณเนี้ย จะบอกว่ามันเป็นเรื่องนิยายแฟนตาซีที่ใช้โหราศาสตร์ละกัน เออ วิธีการดูดวงอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาเป็นวัตถุดิบมาเป็นแก่นเป็นแกนในการเล่าเรื่องนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าได้อ่านเนี่ยก็จะมันก็จะมีความอยากรู้ของตัวเองอะ เออ ของพลอยนะ เหมือนกับตั้งแต่อ่านเล่มแรกอะ เราก็พยายามไปศึกษาศาสตร์การดูดวงด้วย birth chart เนี่ยเลยเพื่อที่จะดูดวงตัวเอง แล้วพออ่านเล่มสองเนี่ยค่ะ ก็อยากจะไปเช็คว่าดวงชะตาของตัวเอง อ่า ตำแหน่งของ Moon ของ Sun หรือว่าของลัคนาราศีอะไรเงี้ย มันสะท้อนตัวเรายังไง เออ ก็กลับไปดูดวงตัวเองด้วย <laughs> อีกรอบนึง ในแบบในเรื่องต่างๆเหล่านี้เนาะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะจอยๆเนาะ ก็เออไปอ่านได้นะคะ ส่วนถ้าใครอยากจะเพลินๆ อืม อ่านอะไรดี อยากจะเพลินๆ แนะนำให้ไปฟังเล่มนี้ค่ะ Little เรื่องเล็กน้อย เออ มันก็เป็นแบบเหมือนเป็นเกร็ดนะ เรื่องราวปกิณกะอะไรเงี้ย แต่ว่าก็เป็นเกร็ดความรู้อะ แนวแบบเป็น edutainment อืม เป็นเรื่องเล่าที่มีความสนุกบันเทิง แต่ว่ามีสาระด้วยนะคะ พลอยก็ชอบมาก แบบฟังไปด้วย แล้วก็ทำขนมไปด้วยอะไรเงี้ย ก็รู้สึกเพลิดเพลินจำเริญใจมากนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะหนักสมองหน่อย อยากจะเข้าใจการเมืองเรื่องรัฐสวัสดิการ อ่านเล่มนี้เลย แด่ทุกต้นกล้าความฝัน ประวัติศาสตร์กรณีศึกษาและเส้นทางการต่อสู้สู่รัฐสวัสดิการนะคะ ก็เล่มเนี้ยค่อนข้างที่จะ complete มากๆในการอธิบายทำให้เราเข้าใจถึง fundamental thinking ที่มาที่ไปของ เอ่อ รัฐสวัสดิการนะคะ แล้วก็ how it works เนาะของรัฐสวัสดิการ มันก็ทำให้เราได้แบบเจออะไรอีกหลายๆอย่างอะไรเงี้ยที่เป็นความรู้ใหม่ๆสำหรับเรานะคะ ก็ได้ เข้าใจอย่างดีขึ้น บางเรื่องบางราวที่เรามีคำถามเพิ่มอ่ะพลอยก็มี ดี เอ็ม ไปหาอาจารย์ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ด้วยนะคะ ก็ได้รับคำตอบมาอย่างค่อนข้างดีเลย เออ ใครสนใจอยากเข้าใจมากขึ้นนะคะ ก็แนะนำมากๆ ให้ไปอ่านเล่มนี้ ส่วนถ้าใครอยากจะบันเทิง เชิงสังคม เชิงการเมือง เชิงมนุษยศาสตร์อะไรเงี้ย ลองไปหาฟังหาอ่านดินแดนคนตาบอดนะคะ อันนี้ก็เคยเล่าไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ เป็นเรื่องราวของแบบดิสโทเปียนะคะ ที่ชายคนหนึ่งเป็นคนปกติ ตาดีปกติมี อวัยวะครบถ้วนนะคะ หลงไปในดินแดนของคนตาบอดอะไรเงี้ย ก็จะได้เห็นวิธีการรับมือกับ เอ่อ สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของตัวเองในดินแดนแห่งนั้น อยากสุดท้ายคืออยากรู้จักญี่ปุ่นให้ลึกมากขึ้นนะคะ ก็ลองไปหาฟังครูเจแปนค่ะ พลอยฟังสองเล่มเลย เล่มหนึ่ง เล่มสองนะคะ ก็ทำให้เราอ่ะรู้จักญี่ปุ่นมากขึ้น โดยเฉพาะ ในมุมของประวัติศาสตร์ ในของที่มาที่ไปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องราวในอดีตที่มันส่งผลมาจนถึงปัจจุบันด้วยนะคะ พอได้แบบรู้จักญี่ปุ่นในมุมต่างๆ ที่ถูกถ่ายทอดออกมาจากหนังสือเนี่ย ถ้าเราได้ไปเที่ยวญี่ปุ่น หรือว่าเราได้เสพงานอะไรของญี่ปุ่นเนี่ย มันก็จะค่อนข้างที่จะสนุกขึ้น และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ ยี่สิบแปด เล่มที่พลอยอ่านไปในครึ่งปีแรกนะคะ ก็จะเรียกได้ว่าเป็นทั้งอ่านทั้งฟังละกันเนาะ แต่เป็น ยี่สิบแปด หนังสือที่เราจบไปในครึ่งปีแรกนะคะ ก็ใครอ่านแล้วเออเกิดความรู้สึกอะไรยังไง เมื่อหรือแตกต่างยังไงก็มาแชร์ความคิดความเห็นความรู้สึกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย